รักอย่างไรให้ใจเป็นสุข วันนี้นะคะนุ่นก็จะนำหลักธรรมนะคะในทางพระพุทธศาสนาที่จะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ หลักธรรมในที่นี้ก็คือหลักพรหมวิหารสี่นั่นเองค่ะ พรหมวิหารสี่เป็นธรรมะของผู้นำและเป็นธรรมะในการที่จะให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ประกอบด้วยคุณธรรมนะคะ หรือธรรมสี่ประการ คือเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา หนึ่ง เมตตา เมตตาหมายถึงความปรารถนาให้ผู้อื่นสัตว์อื่นมีความสุข ซึ่งเกิดจากใจที่บริสุทธิ์นะคะ เมื่อเราอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ เราก็ปรารถนาที่จะให้คนอื่นสัตว์อื่นมีความสุขเหมือนกับที่เราอยากจะมีนะคะ นั่นคือความเมตตานะคะ เป็นความเมตตาที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ยึดถือตนเองเป็นจุดศูนย์กลาง ความเมตตานี้นะคะ จะทำให้เราปรารถนาให้ทั้งผู้อื่นสัตว์อื่นได้รับความสุขโดยทั่วหน้ากันนั่นเองค่ะ เป็นการแบ่งปันความรักความสุขให้เสมอทั่วหน้ากัน สอง กรุณา เมื่อเรามีความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นสัตว์อื่นมีความสุขแล้ว เมื่อเห็นเขากำลังประสบความทุกข์อยู่ เราก็มีความปรารถนาที่จะช่วยให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายที่เขาประสบอยู่ นั่นคือความกรุณา เช่น เขากำลังขาดแคลนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ เครื่องนุ่มห่ม เราถ้าพอจะมีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว และยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ ก็แบ่งปันนะคะ ให้กับผู้อื่นได้ใช้ต่อไปนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์ที่กำลังประสบอยู่นั่นเองค่ะ สาม มุทิตา มุทิตาหมายถึงความยินดีในความสุขของผู้อื่น เมื่อเรามีความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นสัตว์อื่นมีความสุขแล้ว ช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์แล้ว เมื่อเขามีความสุข เราก็พลอยยินดีในความสุขนั้นๆด้วยนะคะ เหมือนเรามีเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เราก็โหยินดีกับเขาด้วยนะ ไม่มีการอิจฉาริษยานะคะ พลอยยินดีในความสำเร็จในความสุขของผู้อื่นนะคะ สี่ อุเบกขา อุเบกขาคือการวางเฉย ไม่ว่าจะเป็นวางเฉยต่อทั้งความสุขและความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนั่นเองค่ะ หลักพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา หลักธรรมสี่ประการนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยให้คนเราทุกคนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข และไม่ใช่แต่คนเราเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สัตว์ ทั้งหลายนะคะที่อยู่ร่วมโลกกับเราเขาก็จะพลอยมีความสุขด้วยนะคะอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันมีเมตตาจิตต่อกันมีความปรารถนาดีต่อกันมีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันนะคะก็จะเป็น ความรักที่เกิดจากใจที่บริสุทธิ์นั่นเองที่เราจะแบ่งปันนะคะให้กับสัตว์อื่นคนอื่นนะคะที่อยู่ร่วมโลกกับเรานั่นเองค่ะแล้วชีวิตเราก็จะมีความสุขขึ้นนี่แหละค่ะที่จะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและจะเป็นความรักที่จะทำให้ เราทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ